สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับคลิปนี้จะว่าด้วยเรื่องกำเนิดทศกัณฐ์และเหล่าพี่น้อง ซึ่งตอนนี้จะไม่มีภาพจิตรกรรมฝาผนังวาดเป็นเรื่องราวประกอบนะครับ แต่มีปรากฏในบทพระราชนิพนธ์เรื่องรามเกียรติ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ซึ่งจะทำให้เข้าใจที่มาที่ไปของตัวละครทั้งหลาย ที่จะมีบทบาทต่อไปในหลายๆตอนเกือบตลอดทั้งเรื่อง ในคลิปนี้จึงขอเก็บภาพตัวละครที่อยู่ตามประตูต่างๆ รอบระเบียงพระอุโบสถวัดพระแก้วมาประกอบเรื่องนะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ขอเชิญท่านผู้ชมรับชมได้ ณ บัดนี้ ตามที่ได้เล่าไว้ใน EP 2 ตอนสร้างกรุงลงกา ที่ท้าวจตุรพักษ์หรือธาดาพรหมเจ้ากรุงลงกาคนแรก หลังจากที่เสวยสมบัติมาได้ 60,000 ปี ก็ตกทอดมาให้ลูกชายคือท้าวรัสเตียน ขึ้นครองกรุงลงกาต่อ ท้าวรัสเตียนมีเมีย5คน ก็คือสุนนทา จิตมาลา สุวรรณมาลัย วรประภัย แล้วก็รัชดา 4คนแรกมีลูกคนละหนึ่ง เหลือนางรัชดาคนเดียวที่ยังไม่มีลูก เมื่อนั้นฝ่ายพระมเหสีทั้งห้า องค์ท้าวรัสเตียนอสุรา แต่สี่กัลยานั้นมีครรภ์ ประสูติเป็นราชกุมาร รูปทรงสครานแข็งขัน อันบุตรสุนนทานั้นชื่อกุเปรันอสุรี ฝ่ายเทพนาสูรเรืองฤทธิ์ ลูกจิตมาลาโฉมศรี บุตรสุวรรณมาลัยเทวี นามชื่ออัครธาดา อันโอรสนางวรประภัย ให้ชื่อมารัญยักษา ทั้งสี่ยุพเรศกัลยา เสน่หาดังดวงชีวัน นางสุนนทามีลูกชื่อกุเปรัน คนนี้ตอนหลังจะมีปัญหากับทศกัณฐ์ ถ้าจะให้ถูกก็คือทศกัณฐ์ไปมีปัญหากับเขา ซึ่งก็เลยไม่ได้มาช่วยทศกัณฐ์รบกับพระราม ก็เลยรอด นางจิตมาลา ลูกชื่อเทพนาสูร หรือทัพพนาสูร คนนี้ก็มารบกับพระราม นางสุวรรณมาลัย ลูกชื่ออัครธาดา บางทีก็เรียกอัศธาดา นางวรประภัย ลูกชื่อมารัน สองคนหลังนี้ไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่ ต่อมานางรัชดาก็มีลูก คนแรกคือทศกัณฐ์ และคนถัดมาก็คือกุมภกัน เมื่อนั้นฝ่ายนางรัชดามเหสี องค์ท้าวรัสเตียนธิบดี เทวีมีราชบุตรา คือว่านนทกมากำเนิด เกิดเป็นพระโอรสา ชื่อทศกัณฐ์กุมารา 10 เศียร 10 หน้า 20 กร อันน้องซึ่งถัดมานั้น ชื่อกุมภกันชาญสมร องค์พระบิตุเรศมารดร มิให้อนาทรสักนาที เมื่อทศกัณฐ์อายุได้ 14 ปี ก็อยากจะเรียนวิชา จึงไปเฝ้าพระบิดาและมารดา จะขอไปร่ำเรียนวิชากับอาจารย์ ท้าวรัสเตียนและนางรัชดาผู้เป็นพ่อและแม่ ก็มีความยินดี เมื่อทศกัณฐ์ไปฝากตัวขอเป็นศิษย์ของฤาษีโคบุตร ก็เฝ้าปฏิบัติพระอาจารย์ ร่ำเรียนวิชาจนเชี่ยวชาญการยิงธนู วิชาอาคมเวทมนต์ต่างๆ ก็จำได้หมดด้วยมีปัญญาไว เช้าวันหนึ่งก็ลาอาจารย์เพื่อออกไปเที่ยวเล่นในป่า เดินทางไปตามป่าเขาลำเนาไพร ผ่านลำห้วยลำธารไป พบกับสวนแห่งหนึ่ง ก็เข้าไปเที่ยวชมดอกไม้ เด็ดมาดมเล่นบ้าง เก็บผลไม้มากินบ้าง ซึ่งสวนแห่งนี้เป็นของพระอรชุน ซึ่งมีวิมานอยู่ที่ยอดเขาจักรวาล เป็นผู้ที่มีฤทธิ์เดชมาก ทั้ง6ชั้นฟ้าบาดาลไม่มีใครต้านทานฤทธิ์ได้ ทุก7วันก็จะแวะลงมาเที่ยวสวน วันนี้ก็เป็นเวลาที่จะลงมาเที่ยวชมสวน พอลงมาเห็นดอกไม้ถูกเด็ดทิ้งกระจัดกระจาย เกลื่อนกลาด ก็ประหลาดใจว่าใครถึงได้กล้ามาทำถึงขนาดนี้ พอแลไปก็เห็นทศกัณฐ์ ก็โกรธว่าไอ้ยักษ์ตนนี้ชื่ออะไร ลูกเต้าเหล่าใคร กล้าดียังไงถึงมาเที่ยวเด็ดดอกไม้ในอุทยาน ไม่รู้จักเกรงกลัวตัวกูผู้ยิ่งใหญ่ เดี๋ยวจะฆ่าให้ตายซะตอนนี้ ทศกัณฐ์ได้ฟังก็โกรธ ร้องตอบว่าเอ็งชื่ออะไร พูดจาซะใหญ่โต ตัวกูผู้ทรงศักดา ชื่อว่าทศกัณฐ์ขุนมาร หน่อท้าวรัสเตียนสุริยวงศ์ ซึ่งดำรงลงการาชฐาน องค์พระโคบุตรผู้มีญาณ เป็นอาจารย์บอกสอนสินชัย ทศกัณฐ์ก็บอกว่า ตัวกูมาเที่ยวในป่า จะไปรู้หรือว่าเป็นสวนของใคร เห็นมีดอกไม้ก็นึกว่ามันเกิดขึ้นเองในป่า จงอย่าได้มาอวดอ้างศักดาจะดีกว่า ตัวเองก็เหมือนกวางน้อย จะมาริอาจสู้กับพญาราชสีห์ ลนหาที่ตายแท้ๆ พระอรชุนได้ฟังก็เดือดดาลใหญ่ ตวาดว่า กูชื่ออรชุน มีเดชฟากฟ้าแผ่นดินไหว ว่าแล้วก็กวัดแกว่งคันศรเข้าไป ต่อสู้กับทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์ก็แกว่งศรเข้าต่อสู้ ต่างหาญต่างกล้าองอาจ ต่างฟาดต่างรับไม่ถอยหนี ต่างหมายเข่นฆ่าราวี ต่างน้าวศรสียิงกัน พระอรชุนชักศรขึ้นพาดสายยิงออกเป็นพญานาค ไปรัดตัวทศกัณฐ์ พาลากตะเวนขึ้นไปบนท้องฟ้า ฝ่ายฤาษีโคบุตรได้ยินเสียงกัมปนาทกึกก้องก็เอะใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับทศกัณฐ์ ก็เหาะไปดู เห็นพระอรชุนมัดทศกัณฐ์ลากตะเวนไปตามก้อนเมฆก็ตกใจ เกรงว่าทศกัณฐ์จะตาย จึงเข้าไปไถ่ถามพระอรชุนว่าเกิดอะไรขึ้น พระอรชุนก็บอกว่าไอ้นี่มันหักกิ่งไม้ในสวนข้า แล้วยังอวดดีพูดจาโอหัง จึงต้องประจานมันให้สาแก่ใจ พระอาจารย์โคบุตรจึงขออภัยแทนลูกศิษย์ ขอให้ไว้ชีวิต พระอรชุนก็ใจอ่อนยอมยกโทษให้ แล้วก็แก้มัด เสร็จแล้วก็เหาะกลับวิมานไป ข้างฝ่ายพระอิศวร รู้ว่านนทกมาเกิดเป็นทศกัณฐ์ ซึ่งมีความร้ายกาจหยาบช้า จะสร้างความเดือดร้อนให้กับสามโลก ไม่มีใครจะสู้ได้ พระนารายณ์จะอวตารไปปราบ พระอิศวรก็คิดว่าจะให้เทพบุตรเวสสุยาน ไปเกิดอยู่ในวงยักษ์ เพื่อเป็นไส้ศึก เมื่อพระนารายณ์อวตารไปก็จะได้สอบถามเรื่องราวต่างๆ ของทางฝ่ายยักษ์ได้ คิดแล้วก็สั่งเทพบุตรเวสสุยาน ลงไปเกิดร่วมกับทศกัณฐ์ ไปเรียนรู้วิชาโหร วิชาไสย คอยท่าพระนารายณ์ แล้วก็ประทานแว่นแก้ววิเศษให้เป็นตาซ้ายขวา จะได้มองเห็นได้ทั้งสามโลก ให้เหมือนกับมีตาทิพย์ เมื่อนั้นโฉมนางรัชดามเหสี อยู่ด้วยรัสเตียนอสุรี มีครรภ์ประสูติพระลูกรัก ให้ชื่อพิเภกกุมารา มีสติปัญญาแหลมหลัก แต่ฤทธิ์นั้นหย่อนอ่อนนัก ไม่เหมือนทศพักกุมภกัน พิเภกก็จะมีฤทธิ์น้อยกว่าพี่ชาย ก็คือทศกัณฐ์กับกุมภกัน หลังจากนั้น นางรัชดาก็มีลูกอีก4คน คือทูต ขอน และตรีเสียร และก็สัมมนขา ทูตขอนตรีเสียรวรนุช ล้วนมีฤทธิรุทธแข็งขัน อันนางสัมมนขานั้นเป็นน้องสุดครรภ์ลงมา ทูตขอนตรีเสียร3คนนี้มีฤทธิ์มาก ส่วนน้องคนสุดท้องเป็นนางยักษ์ชื่อสัมมนขา คนนี้คือ พญาทูต พญาขอน แล้วก็ตรีเสียร ทั้ง3ตนนี้ได้สู้กับพระรามตั้งแต่ตอนต้นเรื่องเลย ก่อนที่จะเกิดศึกกรุงลงกาด้วยซ้ำ ส่วนน้องคนสุดท้องเป็นนางยักษ์ชื่อสัมมนขา ซึ่งจะว่าไปนางสัมมนขานี้เป็นตัวที่จุดชนวนนำไปสู่สงครามใหญ่โต จนเผ่าพงศ์อสูรต้องล้มตายกันไปจนแทบจะสิ้นวงวานกันเลยทีเดียว สำหรับเราพี่น้องที่มีพ่อเดียวกันกับทศกัณฐ์จะมี10ตน เป็นพี่น้องท้องเดียวกันกับทศกัณฐ์6ตน ซึ่งบทบาทในเรื่องก็จะมีมากน้อยต่างกัน ซึ่งจะปรากฏให้เห็นในเรื่องราวต่อๆไปนะครับ ช่วงเกร็ดท้ายคลิป ท่านผู้ชมคงเคยเห็นหนังสือดูดวงเล่มใหญ่ๆ หน้าปกเป็นรูปยักษ์ ถือกระดานชนวน ที่ชื่อว่าตำราพรหมชาติกันมาแล้วนะครับ ก็จะมีหลายสำนักพิมพ์หลายรูปแบบ แต่จะมียักษ์อยู่ที่หน้าปกเหมือนกันแทบทั้งนั้น เรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของตำราพรหมชาติกันเลย ยักษ์ที่อยู่ตรงหน้าปกก็คือพิเภกนั่นเอง เพราะเป็นผู้ที่มีความสามารถด้านโหราศาสตร์ที่ยอดเยี่ยม เดี๋ยวในเนื้อเรื่องต่อๆไป ก็จะได้เห็นว่ายอดเยี่ยมขนาดไหน ถามว่ารู้ได้ไงว่าคือพิเภก ลักษณะของพิเภกก็คือมีกายสีเขียว สวมมงกุฎน้ำเต้ากลม ปากสะแยะ ตาจระเข้ ซึ่งการจำแนกลักษณะตัวละครก็จะมีจุดที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวละครใน4จุดก็คือ สีกาย ยอดมงกุฎหรือชฎา ปาก แล้วก็ตานะครับ ซึ่งเท่านี้ก็จะสามารถจำแนกตัวละครที่มีอยู่มากมายออกจากกันได้โดยง่ายแล้วนะครับ ในคลิปต่อไปจะเป็นกำเนิดของ2ตัวละครหลัก เป็นพญาวานรที่มีฤทธิ์มาก แต่เดิมเป็นเทพบุตร ลูกพระอินทร์และพระอาทิตย์ รูปกายงดงาม ภายหลังกลายเป็นวานร ชื่อพญาพาลีและสุครีพ โปรดติดตามได้ในตอนต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า EP 6 กำเนิดพาลีและสุครีพนะครับ สวัสดีครับ